เห็นแล้ว
เดี๋ยวผมเห็น มึงคือว่าไทยไล่นอน
เอาก็ไล่นั่นจังสิอ๋อ สวัสดีที่ล่ะ
สวัสดีครับอยู่กับ ช่องทางหาปลา
อ่า
นะนี่ก็อยู่กับ บิ๊ก นะครับผมแล้วก็ ขอน ลอยฟ้า อันนั้นก็มึงก็หันไปทางไหนเนี่ยขอนลอยฟ้านะใส่หมวกอยู่แล้วก็ขวานฟ้าหน้าดำ กำลังตีอยู่ข้างสระนะครับโอเค ตอนนี้เรากำลังไล่ปลาเข้ามอง
เออ
ไอ้มือกล้องจะตกจากมอง
อ่า อุยนึก
เอ้ยมือกล้องมึงเมาเปล่าวะ โอ้ยฮะ
มึงลองยาง
เดี๋ยวหาอะไรนำไปเบิ่งซุ่มหน่อยได้ไหม
มึงลองยางลงน้ำมึงมันสินำมึงบ่
เลย
บ้าบอกก็ยิบแต่ดิคือตัวจับบอกกันยางไปน้ำน้ำไปเลย
อ่า
ได้ปลานิ่นบางหันนี่ใส่ล่ะปลานิ่นอยู่ใส่
อยู่ในถัง
อยู่ในถังบ่
เออ
เอาใหม่ไม่รู้กูสิไล่ปลาก่อน เฮ้ย
อยู่ฝั่งมุน เนี่ยฮะ หลังพระนครนะฮะ พบกับอันนี้ขวัญฟ้าหน้าดำนะ รู้ชื่อกันแล้วนะใส่หมวกนี่ขวัญฟ้าหน้าดำนะถ้าขึ้นมานี่ เดี๋ยวค่อยดูหน้าตานะครับผม อ่ะบิ๊กบิ๊กทำอะไรครับ
ครับกำลังจะเอาไม้ไล่ปลา แต่ว่าไม้ติดเชือกอยู่ กูได้มามัดไว้วะ
กูไม่รู้
ได้บ่ตอดบ่พุ่นน่ะ อันเอามีดมาดูกูรำคาญนั่นเชือกตัวนี้มันกูได้ผูกวะนี่
ฮะขวัญฟ้าหน้าดำนะครับ
ไปเด้อป้าไปไล่ปลา ปกติก็ซ่องไก่ดังกูเหลือเกิน เจ็ดเที่ยเอ้ย เด้อ ไม่แตกไม่เครื่องอันแล้ว ไม่พอครับพี่ ระวังน้ำเฮียสิครับ
เออ บอกมึงน้ำสาดใส่กูไหม
ไปทางผีมันก็ทำมัน เป็นไงจ้าขวัญ ได้บอกโอ้ยเขาหูดังกูเว้ย กล้องเขาหูดังกู
เบิ่งมันฟาดน้ำใส่ข่อยเลย อ๋อ
แตกไปทีละส่วน ไม่พากันลื้อสาเอา เฮ้ย นี่ว่าปลาค่อโดดได้บ่เนี่ย
นี่ นี่ เป็นฟองเลย เป็นฟองเลย
เอามองกูอยู่ไส เอ้า นี่แหละ
อีหยังนี่แหละ คือ
เอาถุงเขียวมาแล้วพุ่น ถุงเขียว
พุ่นนะ เอาขึ้นแล้ว ลากของแม่กูขึ้นแล้ว
ลากของแม่กูขึ้นแล้ว เฮ้ย ว่าจะเอาสักสองสามตัว ลำของแม่กู
ไปทั้งสระเลยวะ
สระเลยเหรอวะ ไอ้เจ็บหน้า
หลังพระนครทำอะไรอ่ะ
หลังพระนคร
อันนี้สระแม่ผมนะครับเนี่ย โอ้ ปลาตัวน้อย เอานะ อีเบิดสาแล้วนะ เฮ้ย ปลาค่อใหญ่วะ ใส่อยู่ใส่ ปลาอย่างนะ โอ้ ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกสองตัว
เออ แล้วเลี้ยงปลาดุกนำ ข่อยลืม ระวังไดมันตอดแล้วเนี่ย
เอา มึงสิมาเล่นน้ำเย็น จับไปกู
จับอยู่เลยเพื่อน มึงบ่พอแล้ว ไอ้สัตว์ไม่ได้แดก
ปลาค่อ ปลาค่อตัวหน่อยไหม ปลาดุก เหลือปลาดุกนี่ จับแม่กล้อง กูกล้าจับบ่ โอ้ย บักกูขี้เอ้ย ตอนก็รู้ มึงจะเอิ้นว่าเจ้าของว่าเซียน
<laughs>
โอ้ยเดียว มีสองตัวระหว่างมันไม่ใช่
คือตัวหน่อยเหรอ บ่ปล่อยบ่
มันออกไป บ่หน่อยนะ
นั่น
ปลาเข็งไอ้เหี้ย
ปลาเข็งปลาเข็ง
ไอ้เข็งที่นี่
หากินอยู่ในด่างเนี่ย
ปลาดิปลาดิปลาดิ
หวานเจี๊ยบ
แล้ว
ต้องกลัวบ่หัน
ไงบ่
นี่บ่ล่ะได้บ่
มันมีอยู่ทางนึงเอาบ่ หาหน่อย
ได้บ่
มันมีอีก <coughs> มีอีกด่างนึงวะ
หยังปลาเข็งขึ้นปลาเข็งคือปลาหยัง เชียบเชียบก่อนเชียบเชียบก่อนตั้งวันน่ะ
เข็งปลาดุก
มีอีกด่างนึงวะ
ด่างอยู่นะ
มันมีอีกด่างนึง
เจ้าสีดึงของแม่ข่อยเบิดเลยเดี๋ยวข่อยตาม
สีดึงของแม่ข่อยเบิด
เดี๋ยวอีกจังหน่อยยังลงไปย่ำหรือว่าสิลงย่ำเลย
ว้ายเจ้าอันนี้มันแม่ข่อย
เอาขึ้นมาแล้วจะลงไปให้เหี้ย
ปลานิล
เอาขึ้นมาเอาขึ้นเลย
ปลาดุก
บ่เอาขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาให้เพิ่นรอบเอ้
เอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลย
เพิ่นสิได้ไปเฮ็ดแนวอื่นเอาไปพับไว้เมียนไว้ มึงได้ดึงขึ้นมาแล้วเอามาขึ้นมา
เวลาวันนี้มันติดอีกนะ
แม่นมันสิบ่ได้เสียทีมขายะ